เรื่องราวเริ่มต้นจาก Singularity จุดเล็กๆ
According to the Big Bang Theory, the universe had its beginning from a state called the singularity, which was a point vastly smaller than an atom.
จักรวาลได้ถือกำเนิดจากการระเบิดครั้งยิ่งใหญ่ความว่างเปล่า
จากจุดกำเนิดเพียงเล็กน้อยจักรวาลของเราปรับเปลี่ยนเป็นทะเลดาวที่กว้างใหญ่
100 ล้านปีหลังบิ๊กแบงมวลสารในความมืดถูกแรงโน้มถ่วงดึงให้รวมตัว
กาแล็กซีและเครือข่ายจักรวาลอันกว้างใหญ่ในที่สุด โลกเล็กๆ
โลกเมื่อกว่า 4,000 ล้านปีก่อนร้อนละลายเป็นสมุทรลาวาเดือดปุดๆ แล้วมันก็ถูกดาวเคราะห์ขนาดเท่าดาวอังคารซื่อเทีย พุ่งชนอย่างจังแรงกระแทกมหาศาลสาดเศษหินหลอมละลายออกสู่อวกาศเศษ
หลังจากนั้นโลกค่อยๆเย็นตัวลงเกิดเปลือกโลก เกิดมหาสมุทรจากน้ำที่มาจากทั้งอุกกาบาตและการระเหยจากภายในโลกเองบรรยากาศหนาแน่นไปด้วยคาร์บอนไดออกไซด์มีภูเขาไฟระเบิดบ่อยมาก
2,400 ล้านปีก่อน สิ่งมีชีวิตเล็กจิ๋วที่ชื่อไซยาโนแบคทีเรีย เริ่มสังเคราะห์แสง ปล่อยออกซิเจนลอยขึ้นฟ้า สำหรับโลกในวันนั้นมันคือพิษร้าย ทำให้สิ่งมีชีวิตไม่ใช่ออกซิเจนล้มตาย เกิดการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ครั้งแรก
กับในมหาสมุทรลึก หรืออาจจะในบ่อน้ำร้อนบนบก นักวิทยาศาสตร์ยังคงถกเถียงกัน แต่สิ่งหนึ่งที่เรามั่นใจ คือชีวิตเริ่มต้นที่นี่จากสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวสุดๆบาง
Essential. Over eons, life learned to breathe the sky, and in that breath.
จากโลกสีหม่นที่มีเพียงจุลชีพ ซาลายสีเขียว แกมน้ำเงินค่อยๆ ปล่อยออกซิเจนสู่ท้องฟ้า ก่อกำเนิดชั้นโอโซน ปกป้องโลก เมื่อเวลาผ่านไปชีวิตรวมตัวกัน
400 million years ago, plants conquered the shore. Insects soon followed. Amphibians took their first uncertain steps. Then came Tiktaalik, the fish with arms, opening the path for reptiles to
อุกกาบาตยักษ์จากฟากฟ้า พุ่งลงมายังชิกซูลู การปะทะสะเทือนโลกได้ลบล้างไดโนเสาร์จากหน้าแผ่นดิน
พันธุ์ก็เกิดขึ้น การกลายพันธุ์เติมแต่งความหลากหลายให้ยีน การคัดเลือกโดยธรรมชาติ ขัดสิ่งที่เหมาะสมให้รอด การลอยตัวทางพันธุกรรม เปลี่ยนทิศทางโดยบังเอิญ
ประมาณ 6 ถึง 7 ล้านปีก่อน บรรพบุรุษร่วมของเราแยกเส้นทางจากชิมแปนซี เปิดบทใหม่แห่งวิวัฒนาการที่ยาวไกล กว่าเวลาจะพาให้เกิดสิ่งที่เราเรียกว่ามนุษย์สมัยใหม่ หรือโฮโมเซเปียนส์
จากกองไฟเล็กๆ ในทุ่งหญ้า ถึงเงื้อมมือที่ถือหอกล่าสัตว์ จนถึงมือที่เขียนเรื่องราวบนผนังถ้ำมือเดียวกัน นั่นหว่านเมล็ดแรกของการเกษตร เดินผ่านเมืองอุตสาหกรรมและเลื่อนหน้าจอ
ขอบคุณที่รับชมและให้กำลังใจครับ